สวัสดีครับ ช่องแป๋มสตอรี่ครับ มาอยู่ตรงบูธของพรกินรีการช่างนะครับ อยู่ที่วัดปทุมวัน อำเภอ ลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้งานบุญนะครับ พรกินรีการช่างเขา นำรถมาโชว์ด้วยกันครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัวเดินไฮดาร์นะฮะ โซ่ สี่สิบแปด ข้อครับ ช่วงล่างเขาเป็นสแตนเลส ทั้งหมดเลยฮะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าทั้งคันนี่จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ โรลเลอร์ล้าง สิบเอ็ด ลูกครับคุณผู้ชม เป็นทรงแบบมาตรฐานของเขา เขาทำเอียงๆนะฮะ เพื่อ ไม่ให้ดินเกาะติดค้างนะครับคุณผู้ชม ปั๊ม ปั๊มตัวเดินนี่เขาใช้เป็นอีตันแฝดนะฮะคุณผู้ชมครับ มอเตอร์ก็เป็นอีตันนะฮะ เป็นเบอร์น่าจะเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์นี้ เจ โอ แปด ซี ครับ ตัวนี้เป็นคอมมอนเรลแปลงนะฮะ นี่ฮะคุณผู้ชม ปั๊ม ปั๊มแฝดนะฮะ เอาไว้ในนี้เลยครับ ให้ดูโฉมรถเขา นี่เดี๋ยวเราสอบถามทีมงานเพิ่มเติมฮะ อันนี้อุ้มได้กี่ตันนะครับ
อ่าสองประมาณสองจุดแปดครับสองจุดแปดตัน
สองจุดแปด ครับ แนะนำหน่อยครับพี่ แนะนำตัวหน่อยฮะ
อ่าผมตั้งติดครับพรกินรี
ครับช่างสิทธิ์ เจอหน้ากันประจำนะฮะ ส่งรถก็บ่อยนะครับ ประจำเลย สายส่งฮะ
สายส่งครับสายส่ง
ครับ ส่งข้ามฟาก บ้าน บ้านใกล้เคียงนะ ครับ คันนี้เป็นของ
ของเถ้าแก่น้อยครับ
เถ้าแก่น้อยพระมอ
ใช่ครับเถ้าแก่น้อยพมครับ
นี่เป็นลูกค้า รายใหญ่เลยนะ
ค้ารายใหญ่ครับ
ลูกค้ารายใหญ่สั่งอีกแล้ว ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เอาอีกคันแล้ว คันนี้รู้สึกว่าเป็นคันที่เจ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คันที่เจ็ด
คันที่เจ็ด
เขาบอกว่าไม่พอ
ไม่พอไม่พอเกี่ยวเกี่ยวไม่ทันเลยต้องออกใหม่อีก
เกี่ยวไม่ทัน ปาก ปากเขากว้างกี่เมตรนะฮะ
อ่าตัวนี้อ่าข้างในอยู่ประมาณสองเมตรเก้าสิบ
ครับ
แต่รวมไปเสร็จทั้งหมดแล้วอยู่ประมาณสามเมตรกว่า
ครับผม ครับ ขอบคุณพี่สิทธิ์มากนะฮะ ที่ให้ข้อมูลครับ นี่ช่วงท้ายของเขาเป็นแบบนี้ฮะ คุณผู้ชมครับ สายพานตัวนี้จากเครื่องนะฮะ เข้าไปหาปั๊มนู่นนะฮะ ปั๊มแฝดนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำวัด ไปในตัวฮะ คุณผู้ชม พระกำลังทำวัดเย็น อยู่ที่วัดปทุมวันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถังลมนะครับ กรองอากาศนะ กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ เขาจะมีชุดคลายคอด้วยนะฮะ คลายคอเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์คลายคอ รายละเอียดเยอะครับคุณผู้ชม ต้องมาชม กับตาครับ ดูฮะภายในของเขา รายละเอียด รายละเอียดเยอะครับ เขาเป็นแบบเหมือนต่อจิกเลยฮะ ต่อจิกประกอบครับ โครงสร้างไม่ เวลาประกอบนี่ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนครับ ล็อกประกอบหมดเลยฮะ ชุดลูกดาวนี่เขา ปรับได้นะฮะ โดยไฮดรอลิกนะฮะ เข้าล้มเข้าตั้งนะครับ มีแกนนะฮะ แกนไฮดรอลิกนี้
ครับก็ขอเชิญของที่ได้โฆษณาไว้
ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ครับเบอร์นี้ครับ
นะครับ ครับและสำหรับรถร้านค้านะครับอขอความกรุณานะครับ ผู้จัดการที่จัดการชม โชว์รถนะครับได้ ได้โทรมาบอกกับผมนะครับว่า เขาไม่อยากให้ มีร้านค้านะครับมาอยู่ในสถานที่โชว์รถนะครับ
สำหรับคลิปนี้ช่องแปมสตอรี่ขอ
ครับก็ขอ ความกรุณาด้วยนะครับ
ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
ขอให้ท่านนะครับได้ออกไปยังหน้าวัดนะครับจะมีตรงที่ว่างตรงไหนนะครับ
คันนี้เขาด้านหน้านี้เขาเปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้ท่านได้ขายฟรีเลยนะครับเราจะไม่ เก็บสถานที่